มีคนจ้างผม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทให้นั่งอยู่ในห้องห้องหนึ่งเป็นเวลาเจ็ดวันมันไม่คุ้มกับเงินที่ผมได้เลย ผมได้รับการติดต่อจากบริษัทจัดหางาน โดยไม่รู้มาก่อนเลยว่าผมจะต้องทำงานให้ใครหรือลักษณะงานนั้นเป็นแบบไหนผมรู้อย่างเดียวว่า ค่าจ้างมันดีมากๆสัญญาจ้างหนึ่งอาทิตย์โดยจะจ่ายให้คืนละ สองหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวจำนวนเงินนั้นมันมากพอที่จะจ่ายหนี้บัตรเครดิตของผมได้สัก สองสาม ใบ แถมยังเหลือจ่ายค่าเช่าบ้านจนถึงเดือนหน้าอีกต่างหาก และด้วยค่าจ้างที่เยอะขนาดนั้น ผมพูดเลยว่า ผมแทบจะยอมทำทุกอย่างอยากรู้เหลือเกินว่าตอนนั้นผมจะต้องเจอกับอะไร ตอนที่ผมเดินทางมาถึงตามที่อยู่ที่ได้มา ผมค่อนข้างประหลาดใจอยู่นิดหน่อย มันเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างถนนลูกรังลึกเข้ามาในป่าที่อยู่ตรงกลางระหว่างเมืองสองเมือง ป้ายขนาดใหญ่ข้างนอกเขียนไว้คำว่า Synthetic Corporation ข้างในมีอาคารสีขาวที่มีสามชั้น เป็นอาคารธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีเครื่องหมายหรือว่าป้ายอะไรกำกับเอาไว้ ซึ่งเห็นแบบนั้นแล้วผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามันถูกสร้างมาเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ นี่ยังไม่ได้พูดถึงสถานที่ตั้งที่ดูลึกลับซับซ้อนอีกด้วยนะแต่ ฟังจากชื่อของมันแล้ว ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นบริษัทวิจัยอะไรสักอย่าง ผมอาจจะได้งานที่ไปเก็บกวาดกากกัมมันตรังสีหรืออะไรทำนองนั้นนะแต่ถ้าค่าจ้างเยอะขนาดนั้นแล้วล่ะก็ ผมคิดว่ามันก็คุ้มที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงอยู่นะ หลังจากที่เข้ามาในตึกและพบกับพนักงานต้อนรับเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็พาผมไปที่ห้อง สามเจ็ดหนึ่ง ที่อยู่บนชั้นสองเพื่อนั่งรอเจ้านายใหม่ของผม เขามีชื่อว่าคุณเอา สภาพภายในห้องเนี่ยดูเหมือนสำนักงานหรือออฟฟิศทั่วๆไป ถึงแม้บางอย่างจะดูแปลกตาไปสักหน่อย เช่น พื้นที่ปูด้วยพรมแดง ผนังที่ทาด้วยสีขาว และไม่มีหน้าต่างสักบาน ในห้องมีเพียงโต๊ะทำงานหกตัวแบ่งออกเป็นสามแถว แถวละสองโต๊ะแต่ละโต๊ะมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องตั้งอยู่ ด้านหลังห้องก็มีกระจกสะท้อนทางเดียวบานใหญ่ ซึ่งทั้งสองข้างของกระจกจะมีบันไดที่พาเข้าไปยังห้องที่อยู่หลังกระจกบานนั้น ภายในห้องหลังกระจกจะมีโต๊ะและเก้าอี้ตั้งอยู่อย่างละตัว บนโต๊ะมีโทรศัพท์บ้านเครื่องหนึ่งวางไว้อยู่ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นห้องของหัวหน้าที่เอาไว้ใช้สำหรับสังเกตการลูกน้องของตัวเองนะ นอกจากที่ผมบอกในห้องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรจะน่าสนใจอีกแล้ว เว้นแต่ว่าถังขยะกับกระถางต้นเฟิร์นที่อยู่ตรงมุมห้องมันจะดูน่าประหลาดสำหรับคุณไปสักหน่อย แล้วชายสูงอายุคนหนึ่งก็เปิดประตูเข้ามาในห้อง เขาตรงมาที่ผมแล้วจับมือทักทายพร้อมกับแนะนำตัวเองว่าเขาชื่ออัล เขาท่าทางดูรีบมาก และไม่รอช้าที่จะอธิบายงานที่ผมต้องทำให้ฟัง สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ อยู่ในห้องนี้ตั้งแต่สองทุ่มยันหกโมงเช้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกคืนจนครบอาทิตย์ เขาทิ้งเบอร์ติดต่อและกระดาษที่มีกฎข้อบังคับต่างๆเอาไว้ด้วย พร้อมกับเน้นย้ำว่ากฎทุกข้อนั้นสำคัญมาก และผมต้องปฏิบัติตามที่มันระบุเอาไว้ทุกๆอย่าง หลังจากที่เขาเห็นว่าผมเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดอย่างดีแล้ว เขาก็เดินออกไปจากห้องนี้ ทิ้งให้ผมเริ่มงานในคืนแรกอย่างสงบ แล้วปิดประตูออกไป แค่นี้หรอ เอาจริงดิ นั่งโง่ในห้องแค่สิบคืนแค่นี้นะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงถูกจ้างด้วยเงินสูงถึง สองหมื่น กว่าบาทต่อคืน เพื่อนั่งอยู่ในห้องเฉยๆแบบนี้ แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผม มันได้สอนให้กับผมว่าเราไม่ควรจะปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้ที่ผ่านเข้ามาให้หลุดมือไปนะ ผมนั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่ในห้องสังเกตการณ์พร้อมกับรอยยิ้มแห่งความสุขบนใบหน้า และเริ่มอ่านกฎที่เขียนไว้ในกระดาษแผ่นนั้น มันมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกัน และเป็นสิบข้อที่ทำให้ผมต้องปวดหัวกับมัน ข้อที่หนึ่ง ในทุกคืนเมื่อถึงเวลาสองทุ่ม ล็อกประตูห้องและห้ามออกจากห้องไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม จนกว่าจะถึงเวลาหกโมงเช้า เพราะฉะนั้นคุณควรกะเวลาเข้าห้องน้ำหรือการรับประทานอาหารให้ดี ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในห้องนี้เด็ดขาด ข้อที่สอง ห้ามใช้คอมพิวเตอร์ของแฮงค์เด็ดขาด มันเป็นคอมพิวเตอร์ตัวที่อยู่ตรงประตูทางออกของห้อง อย่าให้ใครไปแตะต้องมันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ซึ่งรวมถึงแฮงค์ผู้เป็นเจ้าของเครื่องเองอีกด้วย ข้อที่สาม ถ้าโทรศัพท์ดังให้รับสายแต่ห้ามพูดอะไรเด็ดขาด ไม่ว่าปลายสายจะพูดอะไรก็แล้วแต่ คุณห้ามตอบอะไรกลับไป และวางหูโทรศัพท์ทันทีหลังจากที่เวลาผ่านไปสองนาทีแล้ว ข้อที่สี่ ห้ามให้คนทำความสะอาดเข้ามาในห้อง บริษัทเราไม่มีพนักงานตำแหน่งนี้ ข้อที่ห้า ถ้าคนที่มาเคาะประตูไม่ใช่คนทำความสะอาด ก็ให้เขาเข้ามาข้างในได้ แต่อย่าคุยกับเขา ห้ามมีปฏิสัมพันธ์ใดๆ ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม ถ้าเขาออกจากห้องไป ก็ให้ปิดประตูและล็อกเอาไว้เหมือนเดิม ข้อที่หก ถ้าจู่ๆถังขยะย้ายไปอยู่ที่อื่น ให้รีบหยิบมันมาวางไว้ตรงมุมห้องที่เดิมทันทีที่คุณสังเกตเห็นมัน ข้อที่เจ็ด ถ้าผมแวะมาเยี่ยม เปิดประตูให้ผม ถ้าผมรู้รหัสลับ ข้อที่ แปด เมื่อถึงเวลาสามทุ่มครึ่งให้คุณไล่เปลี่ยน ยู อาร์ แอล ในเบราว์เซอร์ที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทุกตัวโดยไม่ให้มันซ้ำกัน ยกเว้นคอมของแฮงค์ หากมีภาพอะไรประหลาดๆโผล่ขึ้นมาที่หน้าจอ ก็อย่าไปสนใจ ให้คุณทำตัวตามปกติ ข้อที่ เก้า ถ้าคุณเห็นฮาวิก็หยิบขนมที่อยู่ตรงโต๊ะของลิซ่า ซึ่งเป็นโต๊ะที่อยู่ตรงข้ามกับแฮงค์ มาให้มันกินด้วย ข้อที่ สิบ ถ้ามีเรื่องฉุกเฉินให้โทรมาหาผม แต่อย่าโทรหลังสี่ทุ่มห้านาทีเป็นอันขาด ข้างล่างของกระดาษมีอีกหนึ่งประโยคที่ถูกเขียนไว้อย่างลวกๆไว้ด้วยปากกาว่า ไม่มีใครอยู่ถึงคืนที่สาม ขอให้โชคดีนะ มันทำให้ผมนั่งงงอยู่พักใหญ่ คนที่ชื่ออัลนี่เป็นคนบ้า หรือยังไงก็แล้วแต่ ทำไมถึงไม่มีใครอยู่ทำงานนี้จนครบอาทิตย์เลยสักคนนะ บางทีพฤติกรรมประหลาดของคุณอัลเนี่ยอาจจะทำให้พนักงานคนก่อนลาออกไปก็ได้ เขาคงรู้สึกไม่ปลอดภัยที่มีนายจ้างสติดูเหมือนไม่สมประกอบแบบนี้ แต่แค่นี้มันก็ไม่ได้ทำให้ผมกลัวหรอกนะ ถึงคุณอัลจะเป็นบ้า ผมก็ยินดีที่จะรับค่าจ้างจำนวนมหาศาลจากเขา แลกกับการนั่งเฉยๆ พร้อมกดหยุมหยิมไม่กี่ข้อแบบนี้ งานนี้เนี่ยมันง่ายมาก ผมคิดอย่างนั้นนะ คืนแรกมันน่าเบื่อมาก ทุกอย่างมันช่างดูปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสักอย่าง ทั้งๆที่ผมเตรียมรับมือกับกฎที่เขียนเอาไว้เป็นอย่างดี ตอนสามทุ่มครึ่ง ผมก็ไล่เปลี่ยน ยู อาร์ แอล ในคอมพิวเตอร์ อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมได้ขยับร่างกายบ้าง ไม่ใช่เอาแต่นั่งอยู่เฉยๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ คืนต่อมามันก็ไม่ได้ง่ายแบบนี้ คืนที่สอง ทุกอย่างก็เริ่มต้นเหมือนปกติ ผมพยายามทำตัวเองให้คุ้นชินกับการอยู่กลางคืนยาวๆ ผมกินข้าวมาจนอิ่มท้อง และไปเข้าห้องน้ำมาจนเรียบร้อย ก่อนที่จะขังตัวเองไว้ในห้องนี้ จนเมื่อถึงเวลา สามทุ่มยี่สิบห้านาที ผมที่กำลังเตรียมตัวไปเปลี่ยน ยู อาร์ แอล ในคอมอีกครั้ง ก็สังเกตเห็นกับมัน ถังขยะใบนั้นตั้งอยู่ทางขวามือของหัวบันได ผมจำได้แม่นเลยว่าผมไม่ได้วางมันไว้ตรงนั้นสักหน่อย ผมรู้สึกได้ถึงอะดรีนาลีนที่กำลังสูบฉีดไปทั่วร่างกาย ก่อนที่ผมจะค่อยๆสงบสติ แล้วนึกถึงกฎข้อนั้น คิดว่าผมโง่ขนาดนั้นเลยหรือไงคุณอัล คุณอยู่ในห้องถัดไปใช่ไหมล่ะ คงกำลังตื่นเต้นที่จะได้เห็นหน้าผมซีดตอนเดินออกไปแน่ๆ ผมรีบลงไปที่ชั้นออฟฟิศ แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่ในห้อง ผมจึงเดินไปที่ประตูทางออก และลองหมุนลูกบิด มันก็ยังล็อกอยู่นี่นา ผมเริ่มขวัญเสีย และขนลุกขึ้นมาพร้อมกัน จากนั้นจึงรีบหันไปหยิบถังขยะ แล้วเอาวางไว้ตรงมุมห้องที่เดิม ผมมองดูเวลา ตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนี่ ผมจึงวิ่งลงมาเปลี่ยน ยู อาร์ แอล ของคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง ขณะเดียวกัน ในใจผมก็ยังคิดอยู่ดีว่า ผมอาจจะเผลอหยิบถังขยะไปวางไว้ตรงนั้นเองก็ได้ หลังจากที่ข้ามคอมพิวเตอร์ของแฮงค์ ผมก็มาเปลี่ยน ยู อาร์ แอล ของคอมเครื่องที่หก ซึ่งเป็นเครื่องสุดท้าย ตอนที่ผมเปลี่ยนเสร็จแล้ว และกำลังจะขยับตัวออกมา ก็มีภาพอะไรบางอย่างที่ดูน่าประหลาดปรากฏขึ้นที่หน้าจอ มันเหมือนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งคล้ายกับห้องที่ผมอยู่ในตอนนี้ และผมก็เห็นภาพของตัวเองกำลังก้มมองลงที่จอคอมพิวเตอร์ ผมจึงหันไปมองทางด้านหลัง แต่ก็ไม่พบกล้องตรงไหนสักตัว แต่ในตอนนั้นเองที่ผมหันกลับมามองที่จอคอม ผมก็เห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวมากๆ ผมเห็นตัวผมอีกคนหนึ่ง เดินออกมาจากห้องสังเกตการณ์ มันเดินเข้ามาหาผมจากทางด้านหลัง พร้อมกับหยิบฮาร์ดไดรฟ์อันหนึ่งจากโต๊ะคอมในห้อง แล้วยกมันขึ้นเตรียมพร้อมที่จะทุบใส่ผม ผมจึงรีบหันกลับไปและยกแขนขึ้นมาป้องกันอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ ผมหันกลับไปมองที่จอคอม และตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปเป็นหน้าเว็บอย่างที่มันควรจะเป็น ผมวิ่งกลับไปที่ห้องสังเกตการณ์อย่างรวดเร็ว และนั่งลงที่โต๊ะ ผมว่าเรื่องราวนี้มันชักจะมีอะไรแปลกๆแล้วนะ ผมอยากจะหนีกลับบ้านซะเดี๋ยวนี้เลย แต่ก็พยายามข่มใจตัวเองให้อยู่ต่อ เพราะผมก็ยังสบายดีอยู่นี่นา บางทีคุณเอาอาจจะไม่ได้บ้า และถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว แต่เขาก็ดูไม่น่าจะโรคจิตถึงขนาดจะจ้างผมเพื่อมาให้โดนใครสักคนทำร้ายนะ แถมผมยังไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรด้วยซ้ำ ถ้าถามผมว่ามันทำให้ผมสติแตกไหม ใช่ แต่ร่างกายของผมก็ยังอยู่ครบปกติดี ไม่ว่าสิ่งที่ผมกำลังเผชิญหน้าอยู่มันจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ทำอะไร หรือทำอันตรายอะไรกับผมเลยจนกระทั่งตอนนี้ เสียงเคาะประตูดังขึ้นมา ผมเจอเรื่องน่ากลัวในชีวิตมาเยอะเหมือนกันนะ แต่บอกได้เลยว่าเสียงเคาะเมื่อสักครู่นี้มันทำให้ผมสะดุ้งจนหัวใจจะวาย จากนั้นมันก็มีเสียงตะโกนดังผ่านประตูเข้ามา สวัสดีครับ ผมเป็นคนทำความสะอาด เปิดประตูให้ผมเข้าไปทำความสะอาดข้างในหน่อยได้ไหมครับ ผมนึกย้อนไปถึงกฎข้อที่สี่และตัดสินใจนั่งอยู่ที่เดิม ไม่เปิดประตูให้เขาเข้ามา นายทำดีแล้วที่ไม่ให้พวกเขาเข้ามา นายทำตามกฎที่เขียนเอาไว้นี่ ตอนนี้นายก็ยังสบายดี และตราบเท่าที่นายยังทำตามกฎทุกข้อ นายจะต้องปลอดภัยที่นี่ เรื่องมันก็ง่ายแค่นี้แหละ นายก็รู้นี่ ผมบอกกับตัวเอง ผมสะดุ้งตกใจอีกรอบ ผมต้องเข้าไปทำความสะอาดข้างใน เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ผมพยายามตั้งสติและหายใจเข้าลึกๆ ผมทำเป็นไม่ได้ยิน ไม่สนใจเขา และในที่สุด เขาก็เงียบและก็เดินจากไป นี่ถือเป็นความสำเร็จของผมเลย มันทำให้ผมรู้สึกดีมาก เหมือนกับผมเพิ่งผ่านบททดสอบอันยากลำบาก จากนั้นผมก็นั่งลุ้นจนตัวโก่งว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ปกติ ตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมา เงียบซะจนผมเผลอหลับไป จนกระทั่งถึงเวลาตีสองสามสิบนาที บททดสอบใหม่ของผมก็ปรากฏตัวอีกครั้ง แมวตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมาบนโต๊ะที่อยู่ตรงหน้าผม มันเป็นแมวสีเปรอะที่มีลวดลายบนตัวที่ดูสวยงาม ผมตกใจมากตอนที่มันโผล่ออกมา แต่หลังจากนั้นมันก็เดินมาคลอเคลียที่มือของผมด้วยท่าทางที่ดูเป็นมิตร ผมสังเกตเห็นชื่อของมันที่อยู่บนปลอกคอ ฮาวี ผมรู้ในทันทีว่าควรจะทำอะไรต่อ ผมเดินไปคุยที่โต๊ะของลิซ่าจนเจอเข้ากับเหยือกที่ข้างในใส่ขนมเอาไว้ ผมจึงเทออกมาชิ้นหนึ่งแล้วเอาให้ฮาวีกิน สีหน้าของมันดูมีความสุขมากหลังจากที่ได้กินขนมชิ้นนั้นลงไปในท้อง พอมันกินจนอิ่มท้องมันก็กระโดดไปที่ประตูแล้วพุ่งทะลุหายเข้าไปต่อหน้าต่อตาของผม ผมช็อกจนอ้าปากค้าง แต่หลังจากที่อาการตกตะลึงนั้นหายไปผมก็รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก นี่เป็นชัยชนะของผมอีกครั้ง และถึงแม้มันจะฟังดูแปลกไปหน่อย แต่ ผมว่าผมชักจะชอบงานนี้ขึ้นมาซะแล้วนะ เสียงโทรศัพท์ที่อยู่บนโต๊ะดังขึ้น ผมยังจำกฎของมันได้ ผมยกหูโทรศัพท์ขึ้นแล้วหนีบไว้ที่ข้างหูพร้อมกับคอยเหลือบตามองอยู่ตลอดเวลา เฮ้ยนี่ฉันเอานะ เดี๋ยวฉันจะแวะเข้าไปสักหน่อยพอดีมีงานที่ต้องทำอ่ะ ทุกอย่างยังเรียบร้อยดีอยู่หรือเปล่า ผมเงียบไม่พูดอะไร ฮัลโหล นายรู้ไม่ใช่หรอว่ากำลังคุยอยู่กับใคร ปลายสายของนายคือหัวหน้าของนายเลยนะรู้ใช่ไหม ผมหยิบกระดาษที่เขียนกฎพวกนั้นขึ้นมาแล้วอ่านมันทั้งหมดอีกรอบ ไม่มีข้อไหนบอกไว้ว่าคุณเอาจะโทรมา ผมจึงไม่ตอบอะไร แกไม่ควรทำอะไรแบบนี้กับเจ้านายของแกนะ ตอบมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะไล่แกออกจากบริษัทนี้แน่ แกต้องการแบบนั้นใช่ไหม ผมยังปิดปากเงียบเหมือนเดิม ได้ฉันจะไปหาแกแล้วก็ไล่แกออกฉันคิดไว้แล้วว่าหน้าอย่างแกไม่มีทางอยู่เกินคืนที่สองหรอก เมื่อครบสองนาทีผมจึงรีบวางหูโทรศัพท์ลง ยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งโล่งใจมากเท่านั้น ผมนึกย้อนกลับไปตั้งแต่ที่ผมเข้างานมาจนกระทั่งตอนนี้ ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะดูน่ากลัวและสับสนไปหมด แต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้ ผมจะไม่ยอมให้ไอ้ห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆนี่มาปั่นหัวผมได้หรอก ผมจะอยู่ถึงเช้าให้ดู นี่ฉันเองลิซ่าขอเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมคะ ผมเดินไปที่ประตูอย่างกล้าๆกลัวๆเพราะผมก็ต้องทำตามกฎข้อที่ห้า เมื่อเดินไปถึงผมก็เปิดมันออก แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามา อ้าวนี่คุณเป็นพนักงานใหม่นี่ คิดว่าห้องนี้ดูแปลกๆไหม ผมเดินกลับไปที่โต๊ะของผมในห้องสังเกตการณ์แล้วนั่งลง พยายามทำตัวให้ดูปกติมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลิซ่าเดินตรงมาที่กระจกเหมือนรู้ว่าผมสามารถมองเห็นเธอได้จากข้างใน คุณนี่เป็นคนไม่ค่อยพูดเลยนะ เธอกลอกตาไปมาอย่างรวดเร็ว เร็วขนาดที่ว่าไม่น่าจะมีมนุษย์คนไหนบนโลกทำได้ และอยู่ดีๆ ผิวหนังของเธอก็หย่อนยานลงมาจนมันห้อยลงมากับกระดูก เหมือนกล้ามเนื้อของเธอหายไปไหนยังไงอย่างนั้น แต่ผมก็ยังไม่พูดอะไรกับเธอ เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาอีก แต่กลับยืนจ้องที่กระจกบานนั้นอยู่นานแสนนาน จนผมรู้สึกอึดอัดมากจริงๆ หลังจากนั้นเธอก็พุ่งเข้ามาในห้องและหยุดอยู่ข้างผม พร้อมกับชูมือข้างหนึ่งไปในอากาศ แล้วก็ทุบลงมาที่โต๊ะของผมอย่างรุนแรง จนเสียงดังไปทั่วทั้งห้อง ผมเกือบสะดุ้ง แต่ยังควบคุมสติเอาไว้ได้ ยังดีที่เธอไม่สังเกตเห็นว่าผมหายใจติดขัดด้วยความกลัวมากแค่ไหน หลังจากนั้นเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้นอีกประมาณห้านาที ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป ผมจึงรีบวิ่งไปที่ประตูแล้วล็อกมัน ผ่านไปอีกไม่กี่ชั่วโมง ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้เป็นเด็กผู้ชายที่บอกว่าขอมาตามหาพ่อของเขาข้างใน เขาพยายามอ้อนวอนให้ผมช่วยเขาอยู่หลายครั้ง แต่ผมก็ระวังตัวไม่ให้ไปโต้ตอบอะไรกับเขา นั่งเฉยๆ ไม่สนใจอะไร เหมือนกับที่ผมทำกับลิซ่าเมื่อสักครู่ ถึงอย่างนั้นแล้ว ผมก็เผลอเหลือบตาไปมองเขา พริบตาเดียวดวงตาทั้งคู่ของเขากลายเป็นหลุมสีดำลึกลงไป ผมตกใจกลัวมาก จนเกือบสะดุ้งจนหงายหลังไป แต่ผมก็ยังประคองตัวเองไว้ได้ เหมือนกันกับลิซ่า เด็กคนนั้นเข้ามาสักพักแล้วก็ออกไป และผมก็รีบวิ่งไปปิดประตูและล็อกมันไว้แบบเดิม ตามที่คุณอัลได้เขียนเอาไว้ นอกจากถังขยะที่ย้ายที่ไปมา สองสาม รอบ ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกในคืนที่สอง ผมรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนเลิกงาน ผมคิดอยู่นานว่าจะโทรไปลาออกดีไหม แต่อีกใจหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมาก อยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกในห้องนั้น ผมทิ้งตรรกะทุกอย่างในสมองออกไป และเหลือไว้เพียงเหตุผลโง่ๆที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะพาตัวเองกลับไปยังห้องนั้นอีกครั้ง ราวกับว่ามันมีอำนาจหรือแรงดึงดูดบางอย่างทำให้ผมกลับไปที่นั่น และผมไม่สามารถต่อต้านหรือขัดขืนอะไรได้เลย ดังนั้นผมจึงกลับมาอยู่หน้าห้องสามเจ็ดหนึ่งต่อในคืนที่สาม ผมเริ่มงานในคืนที่สามอย่างมั่นใจ ผมผ่านเรื่องราวเหนือธรรมชาติมามากมาย จนกระทั่งตอนนี้ ผมพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นระหว่างการทำงานของผม ผ่านไปเกือบสองชั่วโมง ทุกอย่างก็ยังปกติดี ไม่มีแมว ไม่มีภาพบนจอ ไม่มีคนโทรมา ถังขยะไม่ย้ายไปไหน และความเบื่อหน่ายของผมก็หายไป เมื่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมา ไม่มีเสียงคนพูด ผมจึงตะโกนถามกลับไปจากห้องสังเกตการณ์ นั่นใครครับ ผมถาม คนคนนั้นเงียบอยู่สักพักก่อนที่จะพูด ฉันเอง เอา ผมหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วอ่านกฎข้อที่เจ็ดซ้ำอีกครั้ง คุณรู้รหัสลับไหม ผมได้ยินเขาหัวเราะออกมาเบาๆ ฉันว่าฉันไม่ได้เขียนรหัสลับบ้าบออะไรลงไปนะ เขาพูดถูก ไม่มีรหัสลับอะไรเขียนไว้ในกระดาษแผ่นนี้ นี่ต้องเป็นเจ้านายของผมอย่างแน่นอน ผมค่อยๆเดินไปที่ประตูและเปิดมันออกมา คุณเอายืนอยู่หน้าประตูบานนั้นและยิ้มให้กับผมทันทีที่เห็นหน้า ผมถอนหายใจด้วยความโล่งอก ให้เดานะ คุณคงกลัวว่าเปิดประตูออกมาแล้วจะไม่ใช่ผมละสิ เขาหัวเราะให้กับท่าทางของผมที่ดูหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด คุณไม่รู้หรอกว่าผมกลัวแค่ไหน คุณเอาปิดประตูและเดินไปเซตอะไรบางอย่างที่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง แล้วทำไมคุณถึงไม่เขียนรหัสลับเอาไว้ในกระดาษแผ่นนั้นล่ะ ผมถาม เขายิ้มออกมาอีกครั้ง มันเป็นแผนน่ะ ฉันต้องรู้ว่ามีคนปลอมตัวเป็นฉันแล้วมาเคาะประตู และพูดรหัสลับสักคำออกมา ซึ่งมันบอกได้เลยว่าน่าจะต้องเป็นตัวปลอมอย่างแน่นอน แบบนั้นมันง่ายดีใช่ไหม นั่นสินะ แผนของคุณฟังดูดีใช้ได้เลยนะเนี่ย คุณเอาหันกลับไปทำอะไรบางอย่างที่คอมพิวเตอร์ต่อ ผมไม่อยากจะรบกวนเขาเท่าไหร่นะ แต่ผมก็อยากจะรู้จริงๆ ที่นี่มันมีอะไรเหรอ ทำไมถึงมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่างแบบนี้ล่ะ ไม่ต้องมาทำตัวอยากรู้อยากเห็นอะไรแบบนี้หรอก เท่าที่ผมจำได้เลยนะ ผมจ้างคุณมาแค่เฝ้าห้องนี้เฉยๆนะ ไม่ต้องถามมาก ผมไม่ชอบคำตอบของเขาเลย แต่ผมคิดว่าผมอาจจะไปตอแยกับเขามากจนเกินไปจนเขารำคาญ ผมจึงเดินกลับมาที่ห้องสังเกตการณ์และปล่อยให้เขานั่งทำงานเงียบๆ สักพักหนึ่ง ผมหันกลับไปมองที่เขาผ่านกระจกสะท้อนทางเดียว และนั่นทำให้ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง นั่นมันคอมพิวเตอร์ของแฮงค์นี่ ผมอ่านกระดาษใบนั้นซ้ำอีกครั้ง เพื่อเช็คกฎทุกข้อ นั่นเป็นคอมพิวเตอร์ของแฮงค์แน่ๆ และกฎก็เขียนไว้ว่าห้ามใครไปยุ่งกับมัน แต่นั่นรวมถึงคุณเอาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ผมพลิกกระดาษไปอีกด้าน เผื่อว่าจะเจอข้อมูลเพิ่มเติม แต่นั่นกลับทำให้ผมขนหัวลุกขึ้นมา มันมีข้อความหนึ่งที่ตัวอักษรทำตัวหนาเขียนเอาไว้ว่า รหัสลับ ร้านอาหาร ตายแล้ว ผมหยิบมือถือพร้อมกับหยิบเศษกระดาษที่เขียนเบอร์ของคุณเอาไว้ และโทรไปหาเขาด้วยความรวดเร็ว เสียงรอสายดังขึ้น สองสาม ครั้งก่อนที่เขาจะรับ ฮัลโหล มีอะไรหรือเปล่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม คุณเอา ขอบคุณพระเจ้า ผมทำพลาด ผมคิดว่ามันคือคุณ ผมให้มันเข้ามาข้างใน และตอนนี้มันกำลังนั่งอยู่ที่คอมของแฮงค์อีก คุณเอาถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาด้วยความผิดหวัง ตอนนั้นเอาตัวปลอมหันหน้ามาทางผมและยืนขึ้น เอางี้แล้วกัน ฟังดีๆนะ อย่าทำตัวให้มันสงสัย คุณจะปลอดภัยถ้ามันไม่สงสัยอะไรในตัวคุณ ถ้ามันรู้ว่าคุณพยายามจะหนี หรือโทรให้ใครมาช่วยแล้วก็รับรองว่าชะตาคุณขาดแน่ๆ เข้าใจหรือเปล่า ครับ ผมเข้าใจแล้ว เอาตัวปลอมเริ่มเดินตรงเข้ามาที่ห้องสังเกตการณ์ หัวใจของผมเต้นแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ผมจะไปถึงที่นั่นในไม่ช้า ไม่ต้องห่วง เขาวางสายของผมไป แต่ผมยังทำเป็นหนีบมือถือไว้กับไหล่ ตอนที่เอาตัวปลอมเดินมาถึงผม ผมจึงแกล้งทำเป็นคุยกับภรรยาของตัวเอง บอกแล้วไงที่รักว่าผมเลิกงานหกโมงเช้าคุณไม่ต้องรอผมก็ได้พักผ่อนบ้างนะไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก ตอนนี้เอาตัวปลอมยืนอยู่ในห้องและกำลังจ้องมาที่ผม ผมจับมือถือมาวางไว้ตรงอกแล้วมองกลับไป มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ผมถามเขาจ้องแบบนั้นอยู่อีก สองสาม วิก่อนจะพูด คุณมาช่วยผมเช็คอะไรในคอมพิวเตอร์หน่อยได้ไหม หวังว่าเขาจะไม่เห็นหน้าอกของผมที่กำลังสั่นตุบๆอยู่นะ ได้สิแต่ขอผมคุยโทรศัพท์ให้เสร็จแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะตามไป มันจ้องผมอยู่อีกสักพักก่อนที่จะเดินกลับไปนั่งหน้าคอมของแฮงค์เหมือนเดิม ในขณะที่ในหัวของผมมีแต่ความกลัวก็ทำทีเป็นคุยโทรศัพท์ต่อ ผมถึงกับแกล้งทำเป็นทะเลาะกับภรรยาของตัวเองเพื่อที่ผมจะได้ทำเป็นคุยได้นานขึ้น และในขณะที่ปากของผมกำลังพูดอะไรไปเรื่อย ผมก็เห็นลูกบิดประตูค่อยๆหมุน และประตูเปิดกว้างออก คุณเอานั่นเอง ผมไม่เคยรู้สึกโล่งใจอะไรเท่านี้มาก่อนในชีวิต เขาหันมาทางกระจกแล้วยกนิ้วชี้ขึ้นที่ปากเป็นสัญญาณบอกว่าอย่าส่งเสียง เอาตัวปลอมยังไม่รับรู้ถึงการมาของเขา เขาย่องไปด้านหลังแล้วใช้มือทั้งสองข้างบีบคอของมัน มันดิ้นทุรนทุรายอยู่สักครู่ก่อนที่จะนอนแน่นิ่งไปร่างไร้วิญญาณของมันล้มลงกับพื้นและสลายหายไปในพรมสีแดง ผมวิ่งไปหาคุณเอาเพื่อขอบคุณเขาแล้วก็ขอโทษที่สร้างเรื่องปวดหัวนี่ขึ้นมา ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษหรอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเข้ามาได้แต่ฉันคิดว่ามันก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่มันจะพยายามเข้ามาด้วยเช่นกันนะ คุณปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ เขายิ้มออกมา เออพูดถึงแล้ว คุณช่วยไปปิดประตูหน่อยได้ไหมผมไม่อยากให้ตัวปลอมของผมเข้ามาอีกคน ได้เลยครับผมเดินไปที่ประตูแล้วนึกอะไรบางอย่างได้ตอนที่เอาตัวปลอมเข้ามาผมก็ลืมล็อกประตู และปล่อยมันไว้แบบนั้นนี่นี่คงทำให้คุณเอาเข้ามาได้อยู่ดีๆผมก็นึกถึงกฎข้อสุดท้าย ผมค่อยๆหยิบมือถือขึ้นมาจากกระเป๋าและเปิดไปดูประวัติการโทร สายสุดท้ายที่โทรออกของผมคือ สี่ทุ่มสิบแปดนาที สิบสามนาทีหลังจาก deadline ที่คุณเอาให้ไว้ ผมหันกลับไปมองที่คุณเอาอีกรอบ และเห็นเขายืนอยู่ข้างหลังผม เอา คุณ รู้รหัสลับไหม เขาแสยะยิ้มขึ้นมา ฉันว่าฉันไม่ได้เขียนรหัสลับบ้าบออะไรลงไปนะ ผมวิ่งออกจากห้องไปอย่างไม่คิดชีวิต ถึงผมจะยังสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวแปลกๆในห้องนั้นก็เถอะแต่ผมจะไม่มีทางกลับไปอีกเด็ดขาด ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ที่นำมาจาก Reddit นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชื่นชอบเรื่องราวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดปุ่มติดตามจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมเนี่ยลงคลิปใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ